สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีรถสวยๆมาแนะนำอีกตามเคยนะ เป็นรถครอบครัวในฝันของใครหลายๆคนนั่นก็คือรถ Toyota New Alphard สองจุดห้า SC Package ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านบาทค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา save cost ให้ลูกค้ากันถึง เจ็ดแสน บาทเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถบ้านสภาพเดิมๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็น แอล อี ดี สาม ดวงค่ะ ไฟเลี้ยวเป็น Sequential Lamp แอล อี ดี นะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ Optimus เลยค่ะ มีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วย Smart Entry ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ One Touch ตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับอัตโนมัติปรับลดแสงได้นะคะก็จะเป็นตัวคอนโซลแบบหนังค่ะ อันนี้เย็บแบบสปอร์ตอย่างดีนะ แล้วก็ตกแต่งลายไม้นะคะ สีดำค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ตัวนี้ก็รองรับการโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็รองรับ Siri ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี Cruise Control ควบคุมความเร็วให้นะคะ แล้วก็มีช่วยระบบการประคองพวงมาลัยนะคะ ไม่ให้หลุดออกนอกเลนค่ะ และที่สำคัญเนี่ยบนทางลาดชันเนี่ยเขาก็จะมีระบบเพิ่มความปลอดภัยให้ค่ะ ตัวจอนะคะ ตัวนี้ก็จะรองรับ Bluetooth Navigator นะคะ แล้วก็เป็นกล้องให้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เนี่ยแอร์จะเป็นแบบปรับแยกตอนให้นะคะ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์เจ็ด speed ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็น brake hold นะ ช่วยในเรื่องของการเบรก แล้วก็มันจะมีระบบการออกตัวแบบผิดพลาดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวปรับอุณหภูมิลมร้อนนะคะ ของเบาะคู่หน้าค่ะ ตัวตรงกลางคอนโซลนะคะ สามารถใส่ของได้เล็กน้อยค่ะ นี้จะเป็น moonroof สองตอนค่ะ แล้วก็หน้าจอจะเป็นของดีค่ะ อันนี้คือเปิดแบบธรรมดานะคะ มีไฟห้องโดยสารให้อ่านหนังสือนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยจะมีเครื่องฟอกอากาศของ นาโนอี ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแอร์ปรับแยกตอนค่ะ ตัว Entertain เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ตัวนี้จะสามารถปรับไฟได้นะคะ Color ถึงเจ็ดสีเลยค่ะ อ่า ก็เพิ่มอรรถรสได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรถแบบ เจ็ด ที่นั่งค่ะ เป็นเบาะ วี ไอ พี ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่รองแก้วให้ค่ะ แล้วตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะแบบเล้านะคะ แล้วก็ตัวจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เรานั่งได้นะ เราหมุนได้นะตัวเนี้ย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการปรับเบาะกันนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถเอนไปด้านหลังได้นะคะ แล้วก็เอนมาด้านหน้าได้ค่ะ แบบแปดทิศค่ะ ตัวน่องเนี่ยก็จะสามารถปรับได้นะคะ อ่า ไฟ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น sequential นะคะ วิ่งแบบวุบๆอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ข้างหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ และที่สำคัญนะ ตัวนี้ก็เป็นประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ และทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะคะ อาจจะกระซิบนิดนึง ไมล์อาจจะเยอะนิดนึงอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ แต่ว่าเราจะ save cost ให้คุณถึง เจ็ดแสน เลยนะคะ ขอเสนอราคาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แต่ให้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่เก้า เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะ โทรเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ฝากติดตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบสท์คาร์ออโต้ ดอท คอม ค่ะ